ฮัลโหล
วันนี้เราก็มาที่เอ็มพีเรียม อะไรนะ อินเดียอะไรนะ
อินเดียเอ็มโพเรียมค่ะ
อินเดียเอ็มโพเรียมนะฮะ
เราสามารถจอดรถที่นี่ได้
วันนี้น้องก็ชวนมาทานอาหารอินเดียนะฮะ เห็นใครๆว่าอร่อยนะฮะ ก็เลยอยากจะมาลองดู
ตรงนี้คือริมทางริมคลองโอ่งอ่างนะกลางคืนเดี๋ยวพอตอนเย็นหน่อยก็จะมีไฟมีร้านเปิด มีร้านดังๆหลายร้านมาก
ที่นี่คือริมคลองโอ่งอ่างนะฮะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก เห็นก็ว่าตอนกลางคืนจะเป็น สตรีทฟู้ด สวย แต่ว่าวันนี้เราจะอยู่ถึงมืดหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงเขาจะมีแบบว่าเดินถือกินก็ได้นะ สั่งหน้าร้านเดินถือกินเขาก็มีถาดแบบเดินกินได้ แล้วก็มีนั่งห้องแอร์นั่งข้างนอก แล้วก็อาหารเยอะมาก
วันนี้เราก็จะมาลองชิมอาหารอินเดียนะฮะ โอ้ยดูแล้วน่าทาน ร้านนี้ชื่อร้านมาม่า restaurant
เมนูเขาจะมีภาษาไทยให้ด้วย มันก็เลยง่ายต่อการสั่งมาก
ขนมอินเดียนี่ก็จะมีให้เลือกในตู้มากมายหลากหลายนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนมกวนแป้งถั่วกวนไส้ต่างๆ รสชาติหวาน แล้วก็ทานกับชาอินเดียอร่อย
อาหารเยอะค่ะ มีเมนูมีภาษาไทยราคาไม่สูง เครื่องดื่มเป็นขนมหวานเลย แต่ว่า หญิงก็พอศึกษามาบ้างแล้วว่าหญิง <laughs> ควรจะกินอะไรแต่หญิงจะสั่ง butter เก้นเหรอ แพะเอาไม่ใช่
แพะเหรอ
โอเคเอางั้นแหละ
เอามาซาลาจ่า
ไม่ใช่ละใจมี
แล้วก็ปานิปุริ
เออมันนี่คุย
มาลองทานกันนะฮะมาซาลาจ่ายกับปานิปุริ
ก็ butter chicken one and ชา อะไร
มาซาลาจ่ายนี่
ไก่
มันจะเป็นชาของอินเดียนะฮะเรามาลองกัน
ที่จะกินนานเนี่ยจะกินอะไร
อะไรก็ได้ กินนานแล้วกลับบ้านทันไหม
กินอันเนี้ยเอานานอะไรชื่อนานชีสนานกระเทียมนะที่ดังน่ะ
ได้เลยเอาเลย
มันมีชีสกับกระเทียมเอาอะไรเลือกมาอย่าง
ชีส
เอา
ร้านโดยรอบนะคะ จะเป็นร้านง่ายๆสบายๆแต่วันนี้อากาศร้อนเราก็เลยอยากจะมานั่งข้างในนี้ไม่งั้น
กินน้ำ water มันคือ
นี่คืออะไรวะ
นี่อันนี้เขาเรียก
มันเป็นน้ำผลไม้เหรอ
ลัสสีอะไรเนี่ย
ลัสสิ
นี่จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้
แล้ว
จะเป็นกลิ่นผลกลิ่นดอกไม้
อ๋อ อ๋อ สาวงามต้องกินดอกไม้นะ มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นโยเกิร์ตอินเดีย หอมดอกไม้เหมือนมีลิ้นจี่ผสมเหมือนแล้วก็ดอกไม้อ่อนๆแล้วหอมอะค่ะ
อ๋อ
อร่อยต้องกิน
โยเกิร์ต อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ปานิปุรี
ปานิปุริอืม อ๋อต้องเจาะใช่ไหมคะแล้วก็ใส่
ใช่ ใช้บันพลังครับ
ปานีนี่แปลว่าน้ำนะฮะส่วนปุรีนี่ก็แปลว่าแป้งทอดกลมพองนั่นเอง ใส่ลงไปเป็นลูกๆนี้นะคะ ปานิปุริ ปกติปานิปุรีนี่เป็นของทานเล่นที่หาทานได้ง่ายทั่วไปตามท้องถนนของอินเดียนะฮะ
วิธีกินเขาบอกว่าให้ใส่เนี่ยไปอย่างละครึ่งลูก ก็ กรอบ
ล้นปาก
กรอบเปรี้ยวอร่อยค่ะสดชื่นสดชื่น
อ๋อ
Butter chicken ครับ
อืม บัตเตอร์ชิคเก้นก็เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมนะฮะเนื่องจากมีรสชาติอร่อยไม่จัดจ้านมากนักหอมเครื่องเทศแล้วก็มีความละมุน
อืม นานเหรอ
ผักโขมชีสนะคะ
ผักขมชีสนะฮะ
ชีสที่นี่อร่อยมากชีสที่นี่จะหวานหอมนุ่ม
อ๋อผักขมชีส
ดังดังแบบนั้น
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้เป็นข้าว
อันนี้เป็นข้าวเหลืองนี่นานนี่ผักขมชีส
เหลือง แล้วก็นี่นานกับนี่นานชีส
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้คือดังที่สุดในร้าน
นานชีส
แทบสั่งกันทุกโต๊ะคือ butter chicken
butter chicken
yes
แล้วผักขมชีสแล้วข้าวนะฮะแล้วก็นานชีสโอเคเลย
yeah
ปานิปุรินะฮะ ที่เมื่อกี้เขาเจาะ กลิ่นเป็นกลิ่นเครื่องเทศโอเค อืม มันเย็นได้ยังไงอ่ะมันอร่อยสดชื่นมันดูเย็นๆ เครื่องเทศมันมีแต่ว่ามีน้อยมากมีแบบว่ากำลังหอมกำลังดีกำลังน่าทาน
ข้าวอินเดียนี่เขาจะยาวๆนะฮะนุ่มๆ แล้วก็ยิ่งยาวมากก็ยิ่งแพงมาก
อ๋อกลิ่นหอมมะลิฮะ
หอมเลยอะ
นิ่มมาก
นิ่มแล้วหอม
ข้าวอร่อยมาก นิ่มหอมมาก มาชิมนานชีสกัน มีคนบอกว่าให้ใช้มือเดียวแล้วบิ กิน ถึงจะเป็นอินเดียแท้ หอมชีสนะฮะ มาชิมผักขมชีสกัน
ต้องกินพร้อมชีสนะกินชีสด้วยเนาะ
เหรอ
กินไปเลย
เอาตักกินเบียวๆก่อน
ครั้งแรกมา
กลิ่นเขียวนะกลิ่นเครื่องเทศชัดเจนแต่ดูเดี๋ยวดูว่าทานเข้าไปยังไงแล้วมีชีสอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ พอเอาเข้าปากนี่ดูแบบ กลิ่นเครื่องเทศนี่ถ้าไม่นั่นมันจะเน้นเป็นกลิ่นชีส แล้วมันพอมาอยู่ในปากมันก็กำลังดีเป็นกลิ่นที่กำลังดีเลย ถ้าเรารู้ว่าเรามาทานอาหารแขก มาทานอาหารมันเป็นธรรมดาต้องมีพวกอย่างเงี้ยมันคือมันเป็นการยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันต้องเป็นรสชาติอย่างนี้มันต้องมีกลิ่นอย่างนี้มันก็จะอร่อย แล้วนี่อันนี้
นี่คืออันเนี้ยอันดับหนึ่ง
butter chicken เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนก่อนที่จะกินกับนาน อันนี้กลิ่นดี
กินมาก
กลิ่นดีมาก
แต่จริงๆชอบกินแคทแต่ที่นี่ไม่มีมีแต่ chicken
ยอด จริงๆว่ะ อาหารอินเดียนี่แบบไม่ใครไม่มาทานนี่แบบจะไม่มีทางที่จะรู้มันอร่อยยังไงนะ
เข้าใจยังว่าทำไมน้องติดอาหารอินเดียมาก
ปานิปุริแล้วก็มีเหลือชามาซาลาจ่าย
แค่นั้น
อันนี้นะฮะ
แค่นี้เหรอ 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 ส่งอะไรอินเดีย
ร้อนๆนะฮะขนาดมาเสิร์ฟตั้งนานแล้วก็ยังร้อนๆอยู่ แล้วเขาต้องใส่อะไรลงไป ใส่ลงไปเหรอหรือว่า อ๋อแล้วแต่เราจะตักกับอะไรอ่ะ
จริงๆคนอินเดียก็จะกินอย่างนี้เลยแต่วันนี้เราจะมารยาท
จวง มาไม้สะอาดเรียบร้อยแล้ว อร่อย
ไก่ด้วย
พี่เคยทานอาหารแขก ที่ตอนที่ไปเลแต่ไม่อร่อยอย่างนี้นะ ไปทานที่เลลาดัก จะไม่อร่อยอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ติดใจแต่พอมาที่นี่ติดใจแล้วแล้วเชื่อแล้วว่า
จะ
ทำไมใครๆถึงติดใจ
อืม เอาเมนูอะไร
เป็นครั้งแรกให้กินอาหารอินเดียแล้วฟิน
ถ่าย สั่งเมนูว่า อ๋อนี่เรียกกุหลาบจามูน
แกงแพะ
แกงแพะ
แกงแค่อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินนี่เหรอครับ
ทนไม่ไหวค่ะต้องสั่งแกงแพะเพิ่มค่ะเพราะว่าเป็นคนที่กินอาหารอินเดียแล้วต้องเป็นแพะ ไม่งั้นรู้สึกมาไม่ถึง
มาไม่ถึงอินเดีย มาไม่ถึงอินเดียนะต้องเต้นระบำหน้าท้องไปด้วยกินไปด้วย อร่อยมากนะ แกงเนี่ย chicken อะไรนะ chicken butter
Butter chicken
Butter chicken
สั่งมาแล้ว
มัสลา
ไอ้จ่าเลยครับ
จ่ายมัสลาจ่ายนะฮะ เป็นชาอินเดีย มันเหมือนนมแพะนม เออ มันหอมอะไรไม่รู้ มันเป็นไข่ๆตรงนี้นะทางด้านบน
หอมมาก อร่อยมาก มันเหมือนชาใส่ขิงอ่ะ
ชาใส่มันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของความเป็นอินเดีย เหมือนชาใส่นมไม่เลี่ยนไม่หวาน
ลองอันนี้กันไหมคะ รัสมาลัยคนละลูก เพีย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้แกงแค่
ฮะ
เอ้ยแกงแค่มากินข้าวใช่
แกงแพะอ๋อนี่คือแพะเหรอเนื้อ
ใช่ อันนี้คือแกงแพะ หญิงเป็นคนที่กินอาหารอินเดียและหญิงต้องกินแพะหรือแกะ
อันนี้
ไม่งั้นจะมาอันนี้รัสมาลัย
รัสมาลัยเหรอ
yes อันนี้
เป็นขนมเหรอ
yes รัสมาลัยเป็นแป้งที่ทำจากชีสและนม
อร่อยนะฮะ เหลือถ้วยเดียวในร้าน มันเป็นแป้งแล้วก็มีเนยใช่ไหม
ชีสนม
ชีสนมแล้วเนี่ยน้ำเป็นนมนะฮะ
แป้งทำมาจากชีสและนม
นมเขาอร่อยมาก
หอมมาก
หอมมาก ชื่ออะไรนะ
รัสมาลัย
รัสมาลัย ถ้าไปร้านอินเดียที่ไหนต้องสั่งนะฮะ รัสมาลัย เดี๋ยวจะพักกล้องแล้ว จะขอกินแบบ เต็มที่สักหน่อยหนึ่ง แกงแพะเนี่ย มีความเค็มนิดๆแต่พอเจอ กับนานชีสแล้วมันเข้ากันเลย เท่าไหร่
แค่นี้นิ่มได้เหรอ ไหนรถเป็นไหนอุ้ยทำไมใจดี
เมนูนี้ อาหารอินเดียขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะฮะน้องพามาทาน ไม่ได้เจอกัน2 ปีพามาทาน
มาได้บ่อยๆแล้วหาเพื่อนกินอาหารอินเดีย ไปเลยค่ะ
ทานเสร็จเราก็มาเดินย่อยสักนิดนะฮะ มาเดินชมความเปลี่ยนแปลงของคลองโอ่งอ่าง รวมทั้งไปชมถนนคนเดิน แล้วก็อะไรหลายๆอย่างภาพวาด ไปดูกัน
อ่า ที่นี่คือสะพานหันนะฮะ สะพานนี้สร้างมาแต่ปี 2505 สะพานนี้สร้างก่อนพี่เกิดแค่ 3 ปี อ้าว พี่หญิงอยู่ไหนวะ ไหนหายตัวได้
ได้ถ่ายคลิปตอนรถชน <laughs> ไอ้เหี้ยดังเลย
นี่ก็เป็นคลองโอ่งอ่างฮะ สวยมาก ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง ตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะฮะ ตอนที่เรามานี่ร้านเขาก็เพิ่งเปิด บางร้านก็ปิดอยู่ เพราะว่าช่วงนี้โควิด โมฮิโต้ น้ำผึ้งมะนาว นี่นะฮะ โมจิโต้ มันคืออะไรครับพี่
น้ำใบสะระแหน่มีมะนาวเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะ
อ๋อ น้ำใบสะระแหน่มีมะนาวประกอบ
อันนี้มาจากคิวบานะคะ ไม่ได้ดูจากในยูทูบเหมือนร้านอื่นนะคะ
อ๋อมาจากคิวบาเลยนะฮะ
ค่ะก็มาจากภูเก็ตค่ะ
นี่นะฮะ น้ำใบสะระแหน่ใส่มะนาว ถ้าใส่เหล้าปุ๊บก็จะเป็นค็อกเทลเลยนะฮะ นี่คือโมจิโต้นะฮะ โอ้ย น่าทานน้ำใบสะระแหน่ใส่มะนาวนะฮะ ต้องใส่เหล้าลำก็จะเป็นค็อกเทลใช่ไหม ของน้องหญิง
ขอบคุณนะคะ
โมจิโต้ฮะ
จะให้อีก7,000จะให้อาทิตย์ละพัน ไม่สำหรับคนที่มีเป๋าตังค์100
อร่อย
มีประโยชน์
โอ้มีมะนาวเป็นชิ้นๆในนี้ด้วย
ใส่ให้
ใส่สาระแหน่ สวยนะฮะ เป็นภาพของ อินเดียกับจีน สังเกตไหมฮะ จะเป็นอินเดียกับจีน ถ้าใครชอบพวกแบบว่าตุ๊กตาโมเดลนะฮะ ต้องร้านนี้ที่สะพานเหล็กสแควร์ น่าเข้ามาก
คลองโอ่งอ่างเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรือคายักให้พายนะฮะกะจะมาพาย แต่ว่าเผอิญปิดช่วงโควิดพอดี เมื่อก่อนแถวนี้เป็นย่านสะพานเหล็กนะฮะ ที่จะมีร้านขายเกมแผ่นหรือว่าซีดีเพลงนะฮะ ต่อมาปี 58 กทม.ก็ได้มีนโยบายจัดระเบียบคืนพื้นที่สาธารณะให้ประชาชน
ซอยนี้นะคะเป็นซอยที่ เขาแนะนำมาว่าเป็นภาพวาดที่เรืองแสงแต่ต้องรอตอนมืด แล้วมันก็คงจะมี ความเรืองแสงอยู่ สวยฮะสวย คง จากหลอดไฟพวกนี้ฮะ มันทำให้ภาพพวกนี้จะเป็นเหมือนสีน้ำมันเป็นสีเรืองแสงนะฮะ
โดยปกติซอยนี้เป็นซอยเปลี่ยวนะฮะ และเป็นซอยที่น่ากลัว ซอกมืดๆลับตา โดยให้ศิลปินเพ้นผนังนะฮะ สร้างโลกเรืองแสงในตอกนี้เป็นตอกอาร์ต เปลี่ยนจากซอยเปลี่ยวเป็นซอยศิลป์
สวย นี่นะฮะ คลองอกเอ้ยโอ่งอ่าง
มึงจะอึงตลอด
<laughs> ตอนคืนสภาพนี้เอาไว้มาตอนคืน
ช่วงเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ ทางกทม.ก็ได้เปิดให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้นำอาหารสินค้าต่างๆ เข้ามาเปิดแผงขายได้ มีนักดนตรีเปิดหมวก แล้วก็มีการแสดงต่างๆกระจายอยู่สองฝั่งคลองนะฮะ ระยะทางร่วม 750 เมตรตลอดคลองโอ่งอ่างเนี่ยนะฮะ ได้เปิดเป็นแหล่งการค้าอย่างมีระเบียบสวยงามในรูปแบบถนนคนเดิน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว ซอยสวยๆอีกซอยหนึ่งก็เป็นที่ตั้งของอาม่าโฮสเทลนะฮะ ที่นี่ถูก renovate มาจากบ้านเก่าแก่สไตล์จีนโบราณอายุร่วม100 ปี แล้วก็อยู่ในซอยเงียบๆสงบ มีภาพวาดคลองโอ่งอ่าง สมัย รัชกาลที่ 5 นะฮะ แล้วก็ซอยนี้ตอนกลางคืนจะงดงามมาก สวย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาถ่ายรูปนะฮะ
นะฮะวันนี้เราก็มาเหมือน Little India มาได้ทานอาหารอินเดีย แล้วก็ได้ไปเดินชุมชนคลองโอ่งอ่างนะฮะ จะพาไปเที่ยวอีกนะ
เวลาเราใจนะบัตรยังอยู่ไหม
โอเค บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะฮะ